สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่เกมเดิมครับ เกมกันเตียงครับ วันนี้ก็มาอยู่แมปนี้ครับ ก็ทำคลิปแล้วครับ แต่คะแนนคลิปมันแบบจะพยายามมันยาวกว่า15 นาทีครับ ผมแบบทำไม่ได้ครับ จะแบบมันรอหัดอยู่แบบแต่ขี้เกียจรอครับเพราะแบบ ผมไม่คิดว่าเฮ้ยมาทำคลิปใหม่ดีกว่า คลิปนี้จะไม่ยาวเกินแค่5 นาที จำกัดไว้ที่นี้นะครับ ห้ามเกิน15 นาทีแค่นี้พอ เพราะบางคนที่เขาเกิน15 นาทีได้คือเขาได้รหัสไปแล้วไง แล้วก็ สามารถทำยาวเกิน15 นาทีได้แต่ผมยังไม่ได้ไง ก็เลยมาทำรอก่อน วันนี้รู้ไหมครับวันนี้คือวันเกิดผมครับ โอ้ รู้เลยเกินมาหน่อย ก็ไม่อยากจะทำยาวเกิน15 นาทีหรอก แค่10 นาทีก็พอมั้ง คลิปยาวไปเดี๋ยวก็ลง YouTube ไม่ได้เลย เอาสั้นๆพอ เอาแค่แบบ พอดูได้อะ ผมจะคลิปนี้ผมจะไม่มีคลิปหน้าที่เกิน15 นาทีกับช่องผมอ่ะ นี่เก็บไปหนึ่ง ศพแรกผ่านไปแล้วครับ เดี๋ยวศพ2ศพ3เราค่อยผ่านไป เฮ้ยมันซื้อน้ำยากระโดดไวเกิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ก่อนได้ไหม ตายแตกเอาเพชรกระจาย จบข่าวเลย โอเคสภาพเกมก็กลับมาดังเดิมครับ แป๊บนึงครับ รีบต่อไม่ได้เดี๋ยวตก ตอนนี้เกมก็สภาพเดิมครับมันคือบล็อกแบบเดิม แบกดาบ แบบอับนี่ครับอับแบบ เอ้า กดไม่ติดเหรอ เมื่อกี้นั่นกดไม่ติดครับ โอเคช่วงนี้ก็ รู้สึกมากนะ เพราะจะทำคลิปอะจะทำที่ให้มันดีแต่ไม่มีใครมาดู แล้วก็พอผมไปดูคลิปของผมอะผมรู้สึกแบบมันเบาอะเสียงมันเบา ทำให้ผมคิดว่าแบบรู้ว่า เวลาพูดอะไรอะจะไม่ค่อย ได้ยินเวลาผมทำคลิปอะครับ ผมเลยทำคลิปให้เสียงดังขึ้นครับ ที่น้องมันก็ไม่ค่อยชอบแนวผมอะผมเป็นคนแบบ เงียบๆเงียบๆไม่สุงสิงกับใคร เงียบๆสงบนิ่งๆ จะไปตีสีเหลืองแล้ว ไอ้สีแดง พูดอะไรของกูเนี่ย ขุดกันขุดขนแกะไม่ได้ต้องขุด นี่ขุดหิน มันกี่ชั้นวะ สึกสักที เจ้ากันเตียงได้หลายชั้นมาก อยู่นิ่งๆให้ข้าตีเถอะ แค่นี้ก็สิ้นแล้ว โอเคต่อไปสีเหลืองต่อ อ้าวสีเหลืองฆ่าเพื่อนเราทำไมอะ สีเหลืองนี้นิสัยไม่ดีเนาะใจร้าย ฆ่าเพื่อนเราไปซะแล้ว แป๊บนึงก่อนไปต้องเตรียมบล็อกไฟก่อนเพราะเมื่อกี้ป่ะ ขุดนัดเป็นนาทีเพื่อนเราโดนกระทืบเกือบตายกันได้คนมาก อาจจะเพื่อนน้าวันเนี้ยเพื่อนเพิ่งได้โดนแบกศพแล้ว โอเคได้กองไฟมา ปึ๊บ จะห้าวครับอุ้ยเก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ยเรา เก่งแต่ก็ตายอยู่ดี คลิปนี้ไม่ยาวหรอกเอาจากคลิปเดียวนะ จะทำไงให้ได้แบบไม่เกิน15 นาทีก็แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วมาต่อทางอีกต่อย มันต่อทางมันเอง แถมมันก็ตกเองด้วย ไม่ต้องกันเตียงเจ้าแตกแล้วแตก คลิปนี้ก็อยากกันแค่นี้อู้ไม่เอ้า เชี่ย โอ้ว้าวมันดูหมาหมู่ไหมยังเอ้ย เมื่อกี้คุณก็จะเห็นแล้วนะว่าเพื่อเราไปแบบนั้น เราจะโดนอะไร รุมสกรรมอย่างอันตราย คือเมื่อกี้ โอ้โห มากันเป็นกองทัพดงอะ ถ้าแปลเป็นคนนะ ถ้ามันเป็นคนคนเดียวเอาง่ายคือเหมือนนักมวยเจอกับ เหมือนนักมวยอะ เจอคนธรรมดาแบบนั้นอะ ดูนักมวยซัดไม่ยั้งเลย ตอนนี้น่าจะสู้ใครไม่ได้ก็เลยถอยก่อนดีกว่า รอแววฟาร์มของก่อน ให้สกอตถอนตัวก่อนครับ ก็จะไปตีมันแล้ว เสียความเผ็ดไป เพื่อนนั่งทางอยู่เสาไฟฟ้า มันสูงเสียยิ่งนัก นี่ครับ แบกของพอมา ปึ๊บ ปึ๊บ อะ จึ๊บ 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 คลิปนี้ก็ไม่ค่อยได้ตัดต่อ ก็เห็นขอเนื่องจากผมไปดูคลิปมา ผมตัดต่อบ่อยมาก ตัดต่อจนแบบแทบไม่มีใครดูมั้ง อันนั้นก็แย่ไป แต่ที่เห็นชัดๆเลยอะคือแบบผมตัดต่ออะ บ่อยไป เลยกับว่าจะไม่ค่อยตัดต่อเท่าไหร่ ตอนนี้เสื้อเหลืองก็เหลือ2คนนะครับ เพื่อนผมเก็บไป1ตัวครับ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเก็บต่อ เพื่อแบบเล่นกันจริงๆนะ ใช้เวลา7นาทีเล่นอ่ะ นี่ปะครับ ไปเที่ยวดูครับ ปึ๊บ เนี่ยพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มาดิสีเหลือง ยิงก้อนเลยบอลไฟ1ลูก อีกลูกหนึ่ง อีกสัก2-3ลูก ปึ๊บ โอ้โห โดนมันตีไป2ดับเบิล เพื่อนช่วยกูกระทืบมันหน่อย ช่วยกระทืบมันหน่อย กูจะแตกอยู่แล้ว ใช่เปล่า ก็ได้ถึงง่ายๆ ถือว่าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับ